Damage แรงมากครับคอสคอสโอ้โหโดนลุมแล้วลุมสามอย่างเงี้ยได้เยอะนี่วิ่งเข้ามาเก็บนะครับ เก็บไปเลย แต่ก็ตีได้อยู่นะแล้วก็ได้ชูมาวิ่งกับหลอดเลยครับดันยาวหนึ่งตัว เรียบร้อยครับผม ulti ปั๊บปั๊บปั๊บแตกเห็นไหมปั๊บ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 แตกครับผม สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Mobile Legends Bang Bang นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงตัวละครเมลิซานะครับผมเมลิซานะในบิวดาบฉะนะครับผมดาบฉะเจาะเกาะนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับผมบิวนี้ต้องเอามาใช้กับแมตช์นี้นะเพราะว่าเราเจอตัวที่เรานี่แพ้ทางมากๆก็เช่นเบเลลิกตัวเดียวเลยนะครับ อ่าเบเลลิกนะฮะ อันดับแรกครับเริ่มมาครับก็เหมือนเดิมครับผมอัพ skill สองมาเพื่อใช้ในการเล่นนะครับผมซึ่งตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่าเบเลลิกมันซ่อนอยู่ข้างบนนะแต่
The world will know our name.
ก็ไม่ ไม่น่าจะหนีไปไหนหรอกครับเบเลลิก ปกติของตัวละครอยู่แล้วครับผมว่าตัวนี้เป็นตัวละครที่ต้องยืนคู่กับนักยิงครับผม เลี้ยงนักยิงเห็นไหมโอ้โหต้นเกมมาโดนนวดจนแบบหืมจุกๆครับผม โดยปกตินะเบเลลิกไม่ได้จะไปช่วยป่านะครับผม
Let me warm up my vocal cords.
มันจะต้อง วิ่งกับนักยิงอย่างนี้แหละครับ
Ah, ah, ah.
นี่เห็นไหม ตอนนี้ก็จะมีเอ่อตัว คาโตนะครับเป็นตัว roam ของเรานะ คาโตกัดนะครับผมคาโตทกัด เป็นตัวที่ damage counter attack ดีมากครับผม แต่จะสู้ยากนิดนึงนะ ตัวมี ซี ซี ที่น่ากลัวแล้วก็มีการสะท้อนนะครับผม ซึ่งผมเสียเปรียบมากๆในต้นเกมถึงกลางเกมนะครับผม late game นี้ถ้าเราได้ของเยอะมันก็ไม่แน่ แต่ก็รอลุ้นเหมือนกันนะว่าฝ่ายตรงข้ามถ้ามีของ
Thunderstruck?
เยอะเท่ากัน นี้อาจจะ
More like ready to shock the crowd.
สะท้อนหนักเหมือนกัน จังหวะนี้นะครับผมเป็นจังหวะที่คาโตพลาดมากๆครับผมเพราะว่าทำการ พุ่งเข้าไปแล้วก็ใช้สะท้อนเขาเรียกว่าอะไรนะการยั่วยุนะ ซึ่งศัตรูมีมากถึงสามคนเนี่ยโอ้โหดูดิพอคาโตแตกไปปุ๊บไม่มีตัวยืนมันก็โถมเข้าป้อมเลยนะครับผม อ่าเห็นเราครับโถมเข้าป้อมเห็นเลือดเราน้อยๆครับผมศัตรูจะยิ่งโถมเข้ามาให้ได้ครับผมนี่มาแล้วครับผมเบลิลิกเข้ามาแล้วโถมเข้ามาปุ๊บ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  เรายิงไปด้วยครับผมยิงไปไม่ไหว <laughs> เกือบไม่รอดนะครับเกือบไม่รอดโอ้โหหลวงปู่เข็มช่วยด้วยครับผมหลวงปู่หลวงปู่รอดช่วยนะครับผมตอนนี้ เราก็ warp กลับบ้านครับผมไปเอาเลือดนะ ที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของป่านะฮะแล้วป่าเราก็ตุยเย่ไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็เป็นเรื่องที่แบบฮะ <laughs> นะฮะ เข้าแล้วออกไม่ได้นะครับผม ป่าเรา
We are heading straight to the top of the charts.
อันนี้เรากลับมาฟาร์มเวลนะครับผมในเกมนี้ผมแนะนำว่าถ้าเกิดเราเจอตัวที่แพ้ทางแบบเราแพ้ทางมากๆใช่ไหมครับดังนั้นวิธีเดียวที่ง่ายที่สุดก็คือฟาร์มถ้าเราฟาร์มในเลนไม่ได้เราต้องแบ่งโยกเลนไปฟาร์มกลางหรือว่าไปฟาร์มเลนบนนะแต่ขอให้ผ่านครึ่งเกมไปก่อนโอ้โหดูเปิด ulti มาเลยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราก็เปิดเหมือนกันแต่ว่าเรายิงไม่ได้นะเพราะว่า damage เรายังไม่ถึงครับผม ยังยิงครอสไม่เจ็บนะครับผม ถ้าเราได้พวก critical พวกอะไรอย่างนี้จะเริ่ม damage แรงแล้วนะฮะครอสจะเจ็บมากๆ
Love the energy.
พอได้ไหม อันนี้คือผมจะโยน skill สองไปเพื่อที่จะขัดการ warp เขาให้มันหงุดหงิดเล่น แต่ก็ไม่มีอะไรครับ ตอนนี้เร่งฟาร์มไปก่อนนะ นี่จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีมากๆ
Let 'em
ว่าเบเลลิกอยู่บนครับผมตอนนี้ลงไปกลางเนาะให้เราดูที่ map ไว้เรื่อยๆนะครับผมแต่ในเกมคงมองไม่เห็นหรอกให้มองดูตรงกลางปุ๊บมันผ่านหน้าป้อมปุ๊บมันจะเห็นเองเห็นเองว่าเบเลลิกอยู่ไหน มาแล้วเบเลลิกวิ่งมาแล้วครับผมอันตรายครับผมเปิด ulti อย่างนี้ซวยแล้วครับผมผมโดน ulti เต็มๆเลยนะสะท้อนโอ้โหนี่คือแค่สะท้อนนะเนี่ย คอสยังไม่ได้โจมตีเลยครับผม แล้วคอสก็เก็บผมไปเป็นที่เรียบร้อย ไหมเบเลลิกมันชนะทางแบบชัดเจนนะครับต้องระวังคือทั้งเกมนะมีแค่ตัวเดียวที่มีปัญหากับผมก็คือเบเลลิกตัวเดียวนะครับ ตัวอื่นไม่เท่าไหร่คอสนี่ไม่กลัวครับผมไม่กลัวไม่กลัวถ้าได้ของเราก็ไม่กลัวเลย ประเด็นคือแท้งฝ่ายตรงข้ามเล่นเป็น เป็นมากๆครับผม ผมพยายามฟาร์มนะแต่ว่ามันโซนพื้นที่ได้น่าเกลียดมากครับดูดิ เอาเรื่องนะครับเห็นไหม โซนพื้นที่ไม่ให้เราเข้าแล้วครับ ให้คอสได้ได้ฟาร์มเต็มที่ฟาร์มฟูอะไรเงี้ยฟาร์มอะไรเงี้ยตอนนี้ป่าก็มาด้วย ป่ามาอย่างนี้ลำบากครับลำบากเลยตอนนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจะได้ไหมไม่ได้ได้ไหมไม่ได้ไหมได้ไหมไม่ได้ครับโอ้ไม่ได้สักทีไม่ได้สักทีไม่ได้สักทีอืม ตอนนี้เราก็กลับมายืนเลนเหมือนเดิมก่อนสักครู่นะจ๊ะ ยังอยู่ในช่วงเท่าไหร่เนี่ยห้านาทีครับตอนนี้ปล่อยให้คาโตนี่เป็นนกต่อก่อนแล้วก็วิ่งไปปิดครับผมอ่าศัตรูวิ่งเข้าอย่างนี้เรียบร้อยครับผมปิดไว้เลยไม่ให้หนีครับผม warp หนีไม่ได้แล้ว คราวนี้ก็หมด skill หมด ulti เรียบร้อยแตกครับผมเรียบร้อยครับ ก็อันนี้ก็เป็นการปล่อยให้เป็นนกต่อนะแต่ถ้าเกิดเป็นเพื่อนบางคนเล่นไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องก็ด่าเราว่าทำไมไม่รีบมาช่วยอะไรอย่างงี้ <laughs> นะระวังด้วยนะในความเป็นจริงคือถ้าเราเข้าไปมันก็หนีเลยครับหนีปุ๊บเราก็ไม่ได้ฆ่าเหมือนเดิม แต่ว่าเมื่อกี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีได้ฆ่าด้วยนะครับได้คิวด้วย โยนตุ๊กตาไปปิดทาง ตอนนี้เร่งฟาร์มนะหาเวลาในการฟาร์มเรื่อยๆครับผมเนี่ยฟาร์มแมงสาบตัวนี้ปุ๊บแล้วก็ไปฟาร์ม ฟาร์มเลนแล้วก็โยกไปกลางไปช่วยบ้างอะไรเล็กๆน้อยๆครับผม อ่ะคราวนี้ผมเห็นตรงกลาง เริ่มโดนหนักครับเจอคอสเข้ามาตรงนี้ครับผม โยนนิดหน่อย ปึ๊บปึ๊บคอสจานตีหรือเปล่าไม่รู้ครับผมแต่ว่าข้างหลังเข้าเต็มเลยโอ้โหเพื่อนไม่อยู่ครับผมเรียบร้อยผม กลับมาครับเกิดบอกต้องบอกก่อนนะครับว่าแมตช์นี้คือแบบเป็นแมตช์ที่ตายบ่อยมากๆเลยนะครับผม เพราะว่ามันสู้ยากจริงๆครับมีตัวเข้าตัวล้วงแล้วก็มีตัวยืนโหดๆอย่างเบเรลิกนะ เนี่ยผมพยายามยิงยิงไม่ได้ครับมันก็วิ่งเข้ามาไถครับ รอหนึ่งหนึ่งเราต้องมีคีย์ก่อนนะครับแล้วก็มีเจาะเกาะมีอะไรอย่างนี้เยอะๆครับผม เงินตามเยอะนะฮะ โยนไปโอ้โหได้ last buff ด้วย <laughs> ถือว่าดีครับผม last buff ไม่ให้มันได้ฟาร์ม คอสนี่มันจะเป็นตัวที่โหดนะครับผมโหดแล้วก็ยิงเร็ว แต่ว่าข้อเสียของมัน
A true singer can hit any note,
คือมันก็ยังบางอยู่ดี ดังนั้นเจอตัวเรานี่ทำ
even the unexpected ones.
damage เหมือนจะ burst เลยนะ ก็แป๊บเดียวแตกครับผม แต่ว่าคอสต้องมือไวกว่า โอเคฝ่ายตรงข้ามเริ่มมาลงข้างล่างแล้ว
Will Shack Life's
และนกนกต่อของเราครับผม
through me.
นี่เล่นซะแล้วนกต่อเรา โอ้โห damage แรงมากครับคอสคอสโอ้โหโดนลุมแล้วลุมสามอย่างนี้ได้มาหนึ่งครับผม แต่น่าจะไม่รอดนะ เรียบเรียบร้อยครับไม่รอดครับ คราวนี้เรามากันเลนบนกันนะฮะ
Blood and Zeph ain't no plushies.
ฟาร์มเลนบนเพราะเพื่อนก็ไปมั่วอยู่ เลนกลางครับผมไปมั่วเลนกลางแล้วก็ลงล่างด้วย
They're my biggest fans.
ต้องทำการสลับเลนนะ นี่พอเราฟาร์มเสร็จเราก็เดินกลับครับ เดินกลับ ตรงนี้เราไม่รู้นะว่าชูดักอะไรบ้างนะแต่ก็ระวังด้วยเพราะว่าชูนี้เอามาแก้
Where words fail,
แฟนนีนะ
melodies speak.
เพราะว่าแฟนนีนี่โดนชู ulti ปุ๊บนี่ก็บินต่อไม่ได้ ถ้าโดน damage แบบ burst ทีเดียวแตกก็คือจบเลยครับ เนี่ยผมก็พยายามกันบ้านปุ๊บโอ้โหโดนเข้ามาเตะเตะโดนด้วยครับผม ปุ๊บโอ้โหนัดเดียวจอดเลย อ่าตอนนี้ก็ต้องหาจังหวะฟาร์มแล้วก็กันเลนด้วยนะฮะเพราะว่าเป็นช่วงที่แบบ ลำบากนิดนึงนะฮะในการฟาร์มในการทำเลนโอ้โหดูครับตัวเข้ามาอย่างนี้ ยากแล้ว เฮ้ยแต่ว่ารอดนะครับรอดรอดนะครับรอดรอดแต่ชูก็พร้อมที่จะ ulti ใส่เราเสมอครับดูดิ พร้อมที่จะโดดเข้ามาเสมอ ก็ระวังด้วยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ยังไงช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขากำลังแคมป์เราแล้วก็เอ่อเหยียบไอ้ตัวนี้ไว้นะครับเหยียบไอ้ตัว vision ไว้นะครับข้างป้อม รู้สึกว่าศัตรูนี่เริ่มตายเยอะแล้ว
Screams
เริ่มโดน kill เยอะแล้วแตกเยอะนี่วิ่งเข้ามาเก็บแล้วครับ โอเคได้เบเลริกไปแล้วเริ่มเดินเกมง่ายขึ้นนิดนึงละ คือเบเลริกนี่ถ้ามันได้ตายไปเนี่ยคือแบบอืมเราจะสะดวกขึ้นเยอะเลยครับผม แต่ก็ยังยากอยู่นะเพราะว่ามันจะมีฮาร์รี่มีอะไรที่แบบวิ่งเข้ามาล้วงเรานะฮะแล้วมี skill ที่แบบว่าไงระยะไกลกว่า วิ่งมาระยะปุ๊บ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 ทีเดียวนะฮะ โดดหนีก็คือลำบากที่จะสู้แล้ว ต้องเหยียบไว้ครับ อ่าไม่ทันปุ๊บเรียบร้อยเลยครับ mage เราโดนเต็มๆเลยนะครับ วิ่งไปคนเดียวเมื่อกี้ ตอนนี้ศัตรูเนี่ยถ้าพูดถึงใน map นะเราจะเห็นเขาเดินวนๆอยู่แถวตรงหลอดนะครับผมแต่ว่า เราน่ะ
We're heading
ในเกมเราก็พอรู้อยู่แล้วว่าอยู่แถวหลอดแต่เราไม่รู้ว่าเขาแคมป์ตรงไหนบ้างนะครับผมดังนั้นก็ระวัง นะพยายามบอกเพื่อนว่ามันเอาไม่ได้มันคุ้มหรือเปล่าครับแต่เฟนนี่เข้าไปเอาหลอดได้ครับผมเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆครับผม แต่ก็แลกมาครับแลกไง แลกหลอด กับเฟนนี่โอ้โห ป่ากับหลอด อ่าแล้วเรามาดูจังหวะนี้นะครับผมหลังจากที่แฟนนี่ยอมสละชีวิตตัวเองเพื่อแลกเอาหลอดนะครับผมเนี่ยเราก็จะวิ่งมาอย่างนี้เลยครับ วิ่งไปกับหลอดเลยนะ เพราะโดยปกติผมจะปล่อยให้หลอดใช่ไหมปล่อยให้หลอดไปเลนหนึ่งโอ้โหชูเข้าหลังครับเปิดตีไปเลย แต่ก็ตีได้อยู่นะแล้วก็ได้ชูมาครับผม ปกติผมจะปล่อยหลอดไปซ้ายใช่ไหมแต่หลอดมาซ้ายผมก็จะไปขวาอย่างเงี้ยไปบนลงล่างอย่างเงี้ยครับผม แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับตรงนี้ผมมาอย่างนี้เลย วิ่งกับหลอดเลยครับดันยาวครับดันยาวเรียบร้อยครับต้องขอบคุณอันดัตนะผม stack เริ่มได้แล้ว late game แล้วครับ ก็ช่วยเก็บให้เก็บเบลิกได้ผมเริ่มเดินง่ายแล้วคราวนี้ ไม่กลัวแล้วครับไม่กลัวแล้วปล่อยหลอดเข้าเลยครับ นี่ปล่อยหลอดเข้าเลยผมตีฮาร์รี่รัวๆแต่ว่าอันดัตโดน damage หนักไปหน่อยไม่ไหวครับแต่ผมจะเอาป้อมนะ นี่ ได้ป้อมครับผมได้ป้อมตี creep นิดหน่อยครับผมชูมาครับชูมาเปิด ulti ไว้ครับชูเข้าต่อไม่ได้ครับชูต้องวิ่งหนีแล้ว เรียบร้อยชูเข้าไม่ถึงครับ ตอนนี้เราถอยเลย ปึ๊บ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  ปล่อยหลอดเข้าครับผมเพราะว่าตอนนี้เขาปล่อยปล่อยหลอดไปเลยนะปล่อยหลอดไปเลย คือหลอดจะตายช่างมันเพราะว่าเราก็ต้องกลับมาเอา object แล้วก็ฟาร์มต่อครับผม
Ain't no plushies. They're my biggest fans.
ในตอนท้ายนะตอนท้ายผมจะบอกไว้ก่อนนะว่าผมจะออกเป็นไอ้ ไอ้ง้าวของไอ้จูล่งอะที่ว่ามันจะได้ cri นะครับผมแต่ว่าเราจะขายทิ้งนะให้ไปออกเป็น Malefic Roar ครับผมเป็นจอกกอใหญ่นะครับ เจาจอกกอใหญ่ปืนส้ม
Keep up with the tempo.
อ่าทำให้ตีเข้าเบลิกแรงขึ้นครับผม ตอนนี้สวยแล้วครับแฟนนี่ได้ไหม โดนเงาเล่นแล้ว โอเคแฟนนี่รอดครับผม จังหวะดักครับตอนนี้เราแคมป์บ้าง แคมป์ศัตรูนะครับผมแคมป์ศัตรู
If you're ever in Euphoria,
ศัตรูต้องการ บ้านหนักหน่วงมากเพราะว่าเราเข้าลึกไง
make sure to stop by Astral Records.
เราเจาะบ้านเขาไปลึกแล้วเขาต้องกันบ้านครับผม มาแล้วหนึ่งตัว เรียบร้อยครับผม ulti ป๊อปป๊อปแตกเห็นไหม damage เราสุดมากนะ ตอนนี้ครับผม damage เราสุดมากครับผม คือผมไม่กลัวคอสเลยสองทีป๊กเป๊ะป๊ะแตกเลยครับผม
Oh, uh, sing verse.
ชูครับชูชูเล่นแฟนนี่แล้ว ช่วยทันไหมไม่ทันครับแฟนนี่โดน damage ทีเดียวแตกครับผม
หายตัว
แล้วเราก็ได้คืนครับ ได้ชูกับครอสไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือพวกเบลิกพวกอะไรอย่างเงี้ยผมระวังครับผมจะวิ่งเข้าบ้านแล้วชนบ้านให้จบนะครับ
We're heading straight to the top of the
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บพยายามตีบ้าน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 โอ้ creep หมดก่อนครับโคตรซวยเลยโดน ulti เบลิกด้วยโอ้แย่แล้วแย่แล้วหืม
Ah, ah, ah.
จังหวะที่เสียเปรียบมากๆครับผม creep หมดก่อนโอ้โหตรงนี้ mage เราได้ครับผม ได้ฮาร์รี่ไปถือว่าสุดยอดแล้วนะครับผมแปลว่า late game ไงตัวมันก็ late game ด้วยครับผมมีมีเอ่อไซ
Thunderstruck?
ครอปนะครับผมแล้วมีอะไรอะมีอันดัสครับผม
More like ready to shock the crowd.
late game นี่ยิ่งคาโตนี่ damage ยิ่งแรงนะครับผมเคาน์เตอร์แรงมากครับ นี่ผมจะเดินคู่กับไซครอปก่อนตอนนี้ครับผม ulti ต้องเตรียมพร้อมไว้เสมอนะเดี๋ยวมันจะเข้ามา
See?
ดูไซครอป flicker ไปเลยครับ ตอนนี้ก็เตรียมจบบ้านนะพยายามจบบ้านแต่ว่าชูมาครับเปิด ulti ครับไม่ให้ชูเล่นชูไปเตะคาโตครับถือว่าพลาดครับผม เอาแล้วเอาแล้วมันเริ่มวิ่งมาตามผมแล้วครับวิ่งตามผมแล้วเห็นไหมโฟกัสเขาแบบชัดเจนครับ เขามีเป้าหมายชัดเจนครับจะเอาผมไม่ได้ ไม่งั้นจะสู้ยากนะถ้าเจอ นี่ต้องถอยอย่างนี้วิ่งมาอย่างนี้ครับผมเพื่อนไปอย่างนี้เราวิ่งหลบหลบยิงยิงอ้าวมันมันเบี่ยงเบี่ยงอืมสวยแล้วครับผมโดนโดนล้อมโดนล้อม จังหวะเมื่อกี้พลาดมากๆครับโดนล้อมครับผมไม่งั้นอาจจะรอดอยู่นะ แต่ก็อาจจะไม่รอดเช่นเดียวกันนะเพราะว่าเงามันไปเร็ว
Slain.
นะครับเลือดเหลือน้อยด้วย อ่าเราตีบ้านขึ้นสูงครับผมแล้วปล่อยให้มันกันบ้านวิ่งกลับลงมาครับผม อ่าวิ่งกลับลงมามีคนวิ่งตามเรามาอันนี้ผมไม่รู้นะ <laughs> มีคนตามเรามาครับไม่รู้เลยนะฮาร์รี่วิ่งตามมาจะเก็บ โอเค
Let insects ain't no plushies.
ใน map คือใน map ผมไม่เห็นฮาร์รี่เลย
They're my biggest fans.
แต่ก็รู้ว่ามันต้องมีคิดว่ามันต้องมีไม่ฮาร์รี่ก็ชู โอเคครับกลับมาเราก็มาเปิด vision ตรงนี้ครับผม อ่าชูต้องกลับไปกันบ้านนะเพราะว่า creep อยู่ในบ้านแล้ว ปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปหมดเลยเหลือแต่ฮาร์รี่คนเดียวอันนี้เห็นใน map อยู่นะ
More like ready to shock the crowd.
ฮาร์รี่ โอเคฮาร์รี่กลับไปแล้วนะฮะ
Gather up the Lord!
เรารอจังหวะเราแบบเดินเช็คพุ่มเช็คอะไรไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็พยายามดันเลนนี้ขึ้นครับ อ่ามันจะเอาหลอดไหมผมไม่รู้นะเอาหลอดหรือเปล่าถ้าเอาหลอด นี่คือ
You're ever in Euphora, make sure to stop by Astral Records.
หวานเจี๊ยบครับผมเพราะว่า เราดัน creep ขึ้นแล้ว ถ้ามันกล้าเอาหลอดคือผมก็จะกล้าตีครับ ยกเว้นมันจะเอาเบเลลิกมากันผมนะ อันนี้ยื้อได้ครับผมยื้อได้แต่ถ้าเกิดไม่เอาเบเลลิกกันผมแล้วเอาคอสมาเฉยๆนะผมตีคอสตายได้นะ เนี่ยอย่างเงี้ยครับผม
A true singer
เนี่ยเปิด ulti ไปยิงบ้านโอ้แต่ว่า creep หมดครับผม
have to know our name.
แย่มาก จังหวะต่อมาครับผมจังหวะต่อ มาครับปุ๊บ
We're heading straight to the top of the chart.
ผม ตายหลายรอบมากเลย <laughs> เออจะแตกครับจะแตกแล้วจะแตกแล้วอืมได้เลือดคืนครับ กลับไปฟื้นเลือดก่อน หาวิธีฟื้นเลือดในการตี creep ตีอะไรก่อน เออแต่เปิด regen ไว้อยู่ครับผมโอเคได้เลือดจากนี้ด้วย
<laughs> Love the energy.
ฟาร์มครับฟาร์มฟาร์มเลือดเต็มฟาร์มเลือดเต็ม โอเคศัตรูครับผมบุกมาจาก buff blue นะเลน buff blue แล้วก็มาเลนกลางด้วยพร้อมกับหลอดนะฮะ นี่ผมโดดเข้ามาอย่างนี้ก่อนครับ สู้ตรงๆกับเบลิกไม่ได้นะอันตรายเราต้องกันบ้านให้ได้ครับ เขาจะวิ่งลงล่างมาเคลียร์เลนล่าง โอเคได้ครับ shutdown ไปหนึ่งครับผมโอ้ไซคอบ damage แรงแล้วนะ
Well played.
อืมตอนนี้หาจังหวะเล่นครับผมเพราะว่าเพื่อนเราเสียไปเยอะเหมือน เหมือนกันนะฮะ
Let me warm up my vocal cords.
เหลืออยู่สามคนครับ
Ah!
ยื้อไปก่อนครับตรงนี้เป็นนาทียื้อนะนาทียื้อ epic comeback ครับผม บินหาเป้าหมาย มีคนหลุด
The world will know our name. Initiate retreat.
พอเราฟาร์มได้ปุ๊บมันก็ได้ของอะไรอย่างเงี้ยเออตอนนี้ผมน่าจะเปลี่ยนเป็น Malefic Roar แล้วมั้ง ครับน่าจะขายทิ้งแล้วขายคีใหญ่ทิ้งไปแล้ว ไอ้ไม่ใช่คีใหญ่แบบนั้นนะเป็นไม่ใช่วิปลาสนะผมก็คือขายตัว
Let me warm up my vocal cords.
คีที่เป็นอาวุธของจูล่งนะฮะ
Ah, ah, ah.
ผมก็จะออกเป็นของ นี่ครับผมนี่นี่นี่อย่างนี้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 ยิงยิงยิงได้เห็นไหมผมบอกแล้วอืมอู้สองตัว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 ได้สองครับผมแต่ว่าไม่น่าจะรอดแล้วครับผม
Okay. Ally has been slain. If you're ever in Euphoria,
เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาโซโล่หลอดนะครับ เพราะว่าศัตรูตายกันเรียบเลยครับผมต้องรีบไปกันบ้านนะครับ
make sure to stop by Astral Slain.
ถ้าเราไปช่วยตีบ้านตอนนี้อ่ะตีได้ครับผมแต่ว่าก็อาจจะตายเหมือนเดิมแล้วก็จะเสียหลอดเสียอะไรหลายๆอย่างเนาะ object ก็เสียดังนั้นเราเนี่ยต้องรีบเก็บ object ก่อนนะครับผมเก็บหลอดไปก่อนเลย
Where words dance,
ชิงความได้เปรียบครับ
melodies speak.
โอเคได้เปรียบแล้วศัตรูยังมาไม่ทันตรงนี้
An ally has slain Lord.
นี่คือของเราก็ฟูลแล้วละของฟูลแล้ว พร้อมลุยเสมอ เช็คเช็คป่า
Blood and Zep ain't no plushies.
ดักมัน ต้องมาครับผมและชูก็มาจริงๆอย่างที่ผมว่าไว้นะฮะ
They're my biggest fans.
รอ skill ครับผมเพื่อนก็น่าจะเห็นเหมือนกันนะ
Barrier Harmony!
โอเคครับผมตอนนี้ก็เรียบร้อยครับไล่ชูไปแล้ว จริงๆอยากจะเก็บเลยนะแต่ว่าเก็บไม่ได้นะครับผม
Together we'll shatter life's confines
ไม่เป็นไร ผมเริ่ม เช็คแล้วเช็คพุ่มปุ๊บเช็คพุ่มข้างชูเข้ามาพอดีโดนครับผมปั๊บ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 แตกครับผมไม่กี่ทีแตกนะฮะโคตรสวยครับผม
through music.
เริ่มเช็คพุ่มข้างแล้วนะ คราวนี้ก็เริ่มดันดันสูงไปเลยครับดันไปเลยครับดันให้สูงไปเลย เบลิกไม่ต้องกลัวครับผมตอนนี้เข้าลึกแล้วเพราะว่าเรามีมาริฟิกรอครับผมก็คือเจาะกอใหญ่ครับผม ตีเข้ากรอบเลยโอ้โหแต่ว่าอืมป่าเข้ามากวนครับผมได้หรือไม่ได้หรือไม่ครับผมบลอดตีโอ้โหเรียบร้อยครับผมชนะไปแล้วนะครับ บอกเลยว่าโคตรตึงครับผมต้นเกมเพื่อนเราเน่ะแจกเยอะมากครับผมจนใจหายเลยแหละ
Victory!
นะฮะแต่ว่ารอบนี้ก็ถือว่าชนะไปนะครับได้ดาวกันไปนะฮะ